สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา ตกปลายามเช้ากันที่ แหลมแท่น
ตัดตอนโรย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโดนโดนโดนอาจารย์โดนแล้วเฮ้ยอาจารย์ แล้วไมโครตัวแรกครับ
ไมโครตัวแรกของเราครับโอ้
ไอ้โอ๊มา
ยสายหวานหวาน
ระวังเขาตัดระวังเขากัดระวังเขากัด
โอ้
มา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  งัดขึ้นมางัดออกมางัดออกมาอาจารย์หมุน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 ระวัง โอเค
มาขึ้นมา
เฮ้ยใจสวย
โอ้ยงานดี เรียบร้อย ปลาครับผม <laughs> นี่ปลาของเราครับยอมรับว่างานไมโครตัวแรกครับ